อ่านี่คือความวุ่นวายของเด็กๆครับ
When the storms of life
เด็กๆ เด็กๆอายุเกินหกสิบกันทั้งหมดแล้วครับเนี่ย
are raging,
ภาพนี้จะหาดูได้ ยากนะครับภาพเด็กๆกำลังแย่งอะไรกันก็ไม่ทราบนะครับ
stand by
เอาความวุ่นวายนะคะ
ครับนี่ความวุ่นวายครับ
When the storms of life are raging, stand by me.
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ ดูดูแล้วจะพูดยากกว่าเด็กนะครับ ไม่ค่อยฟังใครเลยครับ
When the world is tossing me like a ship out on the sea, thou who rulest when stand by me.
พร้อมหรือยังครับพร้อมจะได้ถ่ายสักทีครับ
When I'm grown old and feeble, stand by me. When I'm grown old and
ดูภาพแล้วรู้สึกจะยุ่งเหยิงยิ่งกว่าเด็กนะ
stand by me.
ภาพนี้เป็นภาพวิดีโอนะครับจะเห็นหมด
When I do the best I can, and my friend will understand,
เมาเพื่อนแล้วเรา
thou who never lost a battle,
เพราะว่าโตแล้วจะพูดยากกว่าเด็กนะ
stand by me. Thou who never lost a battle, stand by me.
เฮ้ยหลุดว่ะหลุด เฮ้ยหลุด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  หลุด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  ไอ้ติ๊กเข้ามาไอ้ติ๊กเข้ามา อ่าไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว เออ โอเคสวยทุกคนเลยเว้ย
กำลังกำลังเจอของเล่นใหม่ครับอ่ากำลังเจอเล่นเล่นเล่นได้เรื่อยๆนะครับ
อะไรนะ
โฟโต้ฟูเนียครับ
อ๋อที่อยู่ในไลน์นะทำยังไงทำไง
ก็ให้พิจารณา
โอ้โห เฮ้ยเหมือนเรากอดตะลงเลยว่ะ เฮ้ยทำไมมันร้อนร้อนวะไอ้ดอกเข้ามาเข้ามาเลยไม่ต้อง
ไอ้
น้อย น้อยน้อยน้อยเอาตรงนี้หน่อยเร็ว
เอาเอาตรงไหนเอาตรงนี้เหรอ เอาเอาเอา
เอา
อีทอีทอีทเอาตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้
พ่อพ่อไม่เอาไม่เห็นอ่ะ
พ่อพ่อพ่อไม่